คืนเงียบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องช็อกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฝันร้ายจากความเงียบ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเล่าเรื่องเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องหลอนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมประสบการณ์จริงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสะเทือนใจ เล่าเรื่องเรื่องเล่าคืนมืด เสียงสะท้อนจากคืนเงียบ ความมืดปกคลุมเมือง ทุกอย่างหลับสนิท เสียงลมเสียดสายไฟฟ้าเบา กลิ่นฝุ่นอุ่นจากถนนลอยขึ้นมา ฉันยืนอยู่เพียงลำพัง รองเท้ากระทบพื้นคอนกรีตเย็น อากาศนิ่ง น่าอึดอัด โคมไฟทางเดินกระพริบหนึ่งครั้ง เหมือนคนกระพริบตาช้า ฉันรู้สึกถึงความเงียบที่หนัก หนักกว่าที่ควรเป็น ผิวหนังรับรู้ถึงสายลมบางเบา แต่ในอกกลับแน่น เสียงหายใจของตัวเองดังเกิน ดังจนแปลก นาฬิกาข้อมือสั่นเบาเพราะเข็มเดิน แต่เสียงเข็ม ฉันได้ยินชัด เหมือนมันดังขึ้น ดังขึ้นอย่างไม่เต็มใจ แสงไฟติดส้มซีด สะท้อนเงาของฉันยืดยาว เงานั้นยาวผิดธรรมชาติ ยาวจนดูไม่ใช่ของฉัน ข้างหลังเย็นวาบ เหมือนมีใครยืนใกล้ แต่ตอนหันกลับ ไม่มีมนุษย์ มีเพียงอากาศ ที่ดูเหมือนกำลังมองฉัน หูได้ยินเสียงบางอย่าง ต่ำ ลึก ดังมาจากความเงียบเอง เหมือนเสียงความคิดที่ไม่ใช่ของฉัน เหมือนเสียงก้องในท่อโลหะยาว หัวใจฉันเต้น ไม่สม่ำเสมอ นิ้วมือเย็น แต่หน้าผากร้อน สมองสั่งให้ขยับ แต่ร่างกายช้ากว่าความคิด ฉันเริ่มเดิน ช้า แต่แน่น มีเสียงจากด้านหลังอีกครั้ง เบาเพียงพอให้ลังเล ครั้งนี้มันไม่ก้อง มันแหลม เฉียดปลายประสาทหู ฉันหยุด ทันที ลิ้นรับรสเหล็กแบบไม่รู้ตัว รสของความตื่นตกใจ ไฟกระพริบอีกครั้ง ครั้งนี้ถี่กว่าเดิม เงาสั่นไหวตามจังหวะไฟ เหมือนมันมีชีวิต ฉันรู้สึกถึงแรงกดบนไหล่ แรงที่ไม่หนัก แต่ยืนยันว่ามีอยู่จริง เสียงในหูเปลี่ยนเป็นคำ คำสั้น บาดลึก เสียงพูดว่า ฉันอยู่ตรงนี้ มันชัด ชัดจนสั่นกระดูกสันหลัง ขนลุกทั้งตัว ไม่มีเสียงอื่นแทรก ลมดับ เมืองเงียบหมดทุกชั้นเสียง และทันใดนั้น ฉันได้ยินเสียงก้าวอีกหนึ่งคู่ มันไม่ใช่ก้าวของฉัน มันตามมาในจังหวะเดียวกัน เท้าก้าว หยุด ตามฉัน เหมือนเงาที่เดินเสียงได้ ไฟดับสนิททั้งถนน พร้อมเสียงสุดท้ายก่อนมืด กระเป๋าสะพายฉันถูกดึง ดึงไปข้างหลัง อย่างช้า และมั่นคง เสียงผ้าขูดซิปดัง ดังกึกก้องในความรู้สึก นิ้วฉันร้ายแรง แขนตึงชา ฉันพยายามหัน แต่คอแข็ง กระเป๋าหลุดจากไหล่ ตก ลง กระแทกพื้น แต่เสียงที่ดังกว่า คือเสียงที่ดังในหัวฉันเอง เสียงที่บอกว่า อย่ามอง แต่ฉันมอง เต็ม ตา มีร่างนั้น ยืนอยู่ ไม่มีใบหน้า ไม่มีแสงสะท้อนบนดวงตา มีเพียงความรู้สึกว่ามันกำลังสบตา ร่างนั้นนิ่ง แต่ฉันได้ยินเสียงมันยิ้ม ยิ้มที่ไม่มีปาก แต่มีเสียง หัวใจฉันเต้นครั้งสุดท้ายอย่างแรง ก่อนทุกอย่างจะช้า ในความเงียบทั้งหมด ฉันได้ยินคำหนึ่งคำ ชัดกว่าเสียงชีวิต กลับมา เสียงนั้นแทงลึก ลง ในโสตประสาท เหมือนความเงียบกำลังกลืนฉัน เหมือนโลกยอมให้มันเข้ามา ฉันก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว แต่ร่างนั้นก้าวมาหนึ่งก้าวเท่ากัน ระยะไม่หด ไม่เพิ่ม เหมือนถูกกำหนดไว้แล้ว กลิ่นอากาศกลายเป็นกลิ่นฝนกำลังตก ทั้งที่ยังไม่มีหยดน้ำ อุณหภูมิรอบตัวลดลง ลดลงเรื่อยๆ เสียงในเมืองหายหอมอดอ ยกเว้นเสียงมัน เสียงที่เดินผ่านเงียบได้ และตอนที่นิ้วฉันสัมผัสกำแพงเย็น ฉันรู้แล้วว่ากำแพงไม่เคยอยู่ตรงนั้นมาก่อน มันขยับอย่างช้า เหมือนหายใจได้ ฉันได้ยินเสียงเนื้อกำแพงลั่น ลั่นเหมือนเสียงกระดูก ทุกอย่างผิดตำแหน่ง ทุกอย่างใกล้เกิน และในคืนเงียบนี้ เสียงสะท้อนยังไม่หยุดเดินตามฉัน มันไม่รีบ มันไม่ช้า มันรู้จังหวะฉันดีกว่าฉันเอง มันตามมา ใกล้ขึ้น ชัดขึ้น ทั้งที่โลกยังคงนิ่ง เสียงลมกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ ลมไม่ได้พัดผ่าน ลมพัดเข้าหา ผิวฉันรับรู้แล้วว่า คืนเงียบกำลังตอบกลับฉันเป็นประโยค ประโยคที่ฉันไม่ได้เชิญ และเสียงนั้นเริ่มนับหนึ่งในหัวฉันเอง ก่อนมันจะก้าวต่อมาอีกหนึ่งคู่ จากเงาที่มองไม่เห็น มันเริ่ม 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 และไม่มีสัญญาณให้ฉันเตรียมตัว มันเดิน เดิน ในคืนเงียบที่ไม่เงียบสำหรับฉันอีกต่อไป มันเดินพร้อมความรู้สึกว่า ฉันกำลังถูกฟัง โดยสิ่งที่ไม่ต้องใช้เสียง และหูของฉันได้ยินมัน ก้าวถัดไป แม้เท้าจะยังไม่แตะพื้น เข้าใจแล้ว ต่อจากบรรทัดสุดท้ายที่คุณให้ไว้ เพิ่มให้ครบสมบูรณ์ ความยาวไม่น้อยกว่าตัวอักษร มันไม่ใช่เสียงจากอากาศแล้ว มันคือเสียงจากช่องว่างระหว่างทุกสิ่ง ฉันรู้สึกถึงแรงสั่นจากพื้น สั่นเล็กมาก แต่ไต่ขึ้นมาที่ข้อเท้า มันไม่เหมือนแผ่นดินไหว มันเหมือนพื้นกำลังรับรู้ว่าฉันกลัว แสงจันทร์ที่ควรสว่าง กลับดูหม่น เหมือนถูกกรองด้วยความไม่สบายใจ ฉันได้ยินเสียงเล็บขูดผิวบางอย่าง ไม่ได้ดัง แต่แหลมในความรู้สึก เหมือนมันเกิดขึ้นในหูฉันเองโดยตรง ฉันเริ่มเหงื่อออกที่หลังคอ เหงื่อเย็น เย็นทั้งที่อากาศไม่ได้หนาวขนาดนั้น ทุกก้าวที่ฉันถอย เหมือนมีแรงต้านเล็กจากอากาศ เหมือนมันอยากให้ฉันอยู่ตรงนี้ให้นานขึ้น ฉันรู้สึกว่าดวงตาของฉันแห้ง แห้งเกิน เหมือนไม่มีสิทธิ์กระพริบ เสียงก้าวนั้นยังอยู่ ก้าวเท่ากับฉันเสมอ เหมือนจังหวะถูกคัดลอก มันใกล้ ใกล้โดยที่ไม่ต้องลดระยะ ฉันรู้สึกถึงกลิ่นดินหลังฝน หอมชื้น ติดกลิ่นตะไคร่ ทั้งที่ฝนยังไม่เคยตกในคืนนี้ สิ่งแวดล้อมกำลังเปลี่ยนเพื่อมัน เพื่อเสียงที่ไม่มีร่าง ฉันได้ยินเสียงกดเบาๆ เหมือนส้นเท้ากดลงบนผ้าเปียก แต่ฉันไม่ได้เหยียบผ้า ฉันไม่ได้เหยียบน้ำ มันเหยียบผ่านความรู้สึกของฉัน เสียงนั้นเริ่มซ้อนเป็นชั้น ชั้นแรกก้องไกลเหมือนริมถนน ชั้นที่สองใกล้เหมือนข้างหลังไหล่ ชั้นที่สามอยู่ในหัว โดยไม่ต้องขออนุญาต ฉันกลั้นหายใจ เพื่อจะพิสูจน์ว่าไม่ได้คิดไปเอง แต่เสียงนั้นยังหายใจต่อให้ แทนฉัน มันหายใจเบาๆ เป็นจังหวะ จังหวะเดียวกับความทรงจำของฉันเอง นี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด มันไม่สร้างเสียงใหม่ มันใช้เสียงที่เป็นฉัน ฉันเริ่มเห็นภาพซ้อนที่หางตา ภาพสั่นไหวเหมือนทีวีเสียสัญญาณ แต่โลกจริงไม่ได้สั่นเร็วขนาดนั้น มันสั่นช้า จงใจ เยาะเย้ยประสาทการมอง ต้นไม้ข้างทางนิ่ง แต่ฉันเห็นใบไม้สั่นพร้อมกับเสียง ทั้งที่ลมไม่พัดผ่านมัน สั่นเฉพาะในช่องที่เสียงเดินผ่าน ฉันเริ่มได้ยินเสียงกระซิบในช่องว่างหู กระซิบที่ไม่ใช่คำ แต่เป็นความรู้สึกถูกเรียกชื่อ เรียกชื่อที่ฉันจำไม่เคยได้ยิน แต่รู้ทันทีว่าเป็นของฉัน ฉันวางมือบอนอก เพื่อพิสูจน์ว่าหัวใจยังเป็นของฉันเองอยู่อีกหน่อย แต่หัวใจมันเริ่มเต้นช้าลง ช้าลงผิดธรรมชาติ เหมือนกำลังเว้นจังหวะให้ เสียงนั้นเดินมาแทรก มันเต้น หยุด เต้น รอ รอให้เสียงเติมช่องว่าง และเสียงนั้นมันเดินมาถึงจังหวะหยุดหัวใจของฉัน ฉันรู้สึกทันทีว่าไม่ปลอดภัย แม้ร่างกายจะยังไม่เจ็บ แต่ประสาททั้งร่างรายงานความจริงก่อนสมองจะอธิบายได้ นิ้วมือสั่น สั่นแบบสั่งไม่ได้หยุด เหมือนสั่นเพื่อจะส่งสัญญาณให้บางสิ่ง แต่ไม่ใช่ฉันที่สั่ง มันสั่นเพื่อมัน ฉันได้ยินเสียงหูอื้อแบบฉับพลัน อื้อไม่เหมือนตอนขึ้นเครื่องบิน แต่เหมือนถูกกดให้ได้ยินเฉพาะเสียงที่มันต้องการให้ได้ยิน หูของฉันกลายเป็นทางเดินให้เงียบ ฉันพยายามพูดเพื่อทลายความเงียบ แต่ปากหนัก หนักจนเหมือนถูกเย็บด้วยอากาศ แล้วมีเสียงตอบกลับทันที เหมือนมันรออยู่แล้วให้ฉันพยายามเปิดปาก เสียงนั้นพูดว่า อย่าพูด คำธรรมดา แต่น้ำหนักมหาศาล เหมือนเสียงกดไหล่ฉันให้จมลงกับพื้น ฉันรู้สึกถึงแรงดันในท้อง แรงเหมือนตอนกลัวจะอาเจียน แต่ไม่มีของเหลว ไม่มีสิ่งใดลอยขึ้นมา มีแต่ความกลัวลอยกลับลงไป สู่จุดต่ำสุดของร่าง ฉันรู้สึกถึงความว่างในกระดูก เหมือนกระดูกไม่ได้เป็นโครงสร้างของร่าง แต่เป็นไมโครโฟน มันกำลังก้องอยู่ภายใน ก้องด้วยความเงียบที่มีจังหวะก้าว ฉันเริ่มเห็นแสงไฟจากบ้านคนไกลๆ ไฟเหลืองนวล อบอุ่น ควรปลอดภัย แต่มันไม่แตะผิวความรู้สึกฉันเลย ไฟสว่าง แต่ความปลอดภัยไม่ตามมา เพราะสิ่งที่ตามฉัน มันไม่กลัวแสง มันใช้ความเงียบเป็นเงา ไม่ใช่ใช้ความมืด นี่คือช่วงเวลาที่ฉันเริ่มเข้าใจ มันไม่ใช่เรื่องหลอน มันไม่ใช่ภาพลวงตา มันไม่ใช่ฝัน มันคือ พื้นที่ที่ฉันหลงเข้าไป ไม่ใช่ สิ่งที่หลงเข้ามา ฉันต่างหากที่หลงเข้าไปในคลื่นของมัน กระเป๋าที่ตกอยู่บนพื้น มันสั่นเบาๆ สั่นเพียงฝาหูจะรับไม่ได้ แต่ฉันรับรู้ได้ผ่านฝ่าเท้า ฉันไม่ได้คิด ฉันถูกคิด ฉันรู้สึกอยากวิ่ง อยากตะโกน อยากหันหลังมองโลกให้มั่นคง แต่ความรู้สึกนั้นถูกหน่วง ถูกยืด เหมือนภาพสโลว์ช็อก ร่างกายขยับช้า แต่ความกลัวขยับเร็ว ข้างหลังของฉันเริ่มหนาว หนาวจนแสบ เหมือนความเย็นถูกทา ไม่ใช่ถูกสัมผัส เหมือนมีบางอย่างใช้นิ้วลากผ่านอากาศ ลากผ่านโดยไม่ต้องแตะฉัน แต่ฉันวาบทั้งผิว แล้วเสียงก้าวนั้น มันเดินมาอีกครั้ง ครั้งนี้ ไม่เท่าฉัน มันนำหน้าฉันหนึ่งก้าว เหตุผลของพื้นผิดจังหวะได้เพราะมันต้องการ ฉันได้ยินเสียงนำหน้า แล้วเสียงนั้นพูดคำหนึ่ง คำสั้น สามพยางค์แต่ไม่มีตัวอักษรให้จดจำ มันเหมือนเสียง เปิดประตู ทั้งที่ไม่มีประตู พื้นที่ตรงหน้าของฉันเริ่มบิด บิดช้า เหมือนภาพสะท้อนในช้อนโลหะที่ถูกดัดช้าๆ บิดแบบไม่มีใครแตะ บิดด้วยเสียงสะท้อน ฉันรู้สึกถึงปลายเส้นผมลอยขึ้นเล็ก ลอยเพราะสถิต ไม่ใช่เพราะลม และฉันได้ยินเสียงรอบตัว มันเริ่มพูดเป็นประโยค ประโยคนอนิ่งสั้น เหมือนคำบรรยายที่ถูกเขียนบนอากาศ กลับมาหาฉัน กลับมาที่นี่ มองฉันสิ อยู่กับฉัน คำแต่ละคำแยกเป็นบรรทัดในหัว ไม่ใช่คำเรียงยาว แต่เป็นคำต่อยอารมณ์ทีละหมัด ช้า แต่แม่น ข้อของฉันแข็ง แข็งจนเหมือนถูกหล่อด้วยปูนที่ยังไม่แห้ง ฉันเริ่มรู้สึกถึงความกลัวแบบเก่า ความกลัวจากตอนเด็ก ตอนที่ปิดไฟคนเดียว ตอนที่เห็นเงาบนผ้าม่าน ตอนที่ได้ยินเสียงพ่อแม่เรียกแต่ไม่มีใครเรียก มันกำลังเล่นกับโครงสร้างความกลัวของฉัน เสียงก้าวนั้นเดินเป็นวงรอบฉัน ไม่ได้เร่ง ไม่ได้หยุด เพียงเปลี่ยนรูปแบบเพื่อให้ฉันสับสนทิศ ทิศไม่สำคัญสำหรับมัน ฉันได้ยินเสียงก้าวทางซ้าย แต่รู้สึกทางขวา แต่คำตอบเกิดในหัว ข้างล่าง ข้างบน พร้อมกัน ที่นี่ไม่มีแกน ฉันเริ่มเดินไปข้างหน้า แบบยอมให้ตัวเองถูกพา เพราะการต้านไม่ใช่ตัวเลือก ฉันมองพื้น พื้นมองกลับฉัน ฉันมองเสาไฟ เสาไฟเหมือนยืนสั่นเสียจังหวะให้ฉันกลัว ฉันมองอากาศ อากาศไม่มอง อากาศฟัง และทันทีที่ฉันก้าวอีกหนึ่งก้าว เสียงนั้นมันก้าวเข้ามา ตรงข้างหลัง แนบ แนบจนไม่มีระยะให้เบือนหน้า ไม่มีเสียงสัมผัส ไม่มีคำเตือน ไม่มีสัญญาณ มีเพียงน้ำหนักขององค์การมีอยู่ แล้วมันพูดว่า ฟัง คำเดียว แต่เต็มระบบประสาท นี่ไม่ใช่หูได้ยิน นี่คือร่างได้ยิน เสียงถนนไกลมาก แต่ฉันได้ยินเสียงมันใกล้สุด เหมือนมันเป็นศูนย์กลางขององค์การรับเสียงทั้งหมด ฉันเริ่มรู้สึกว่าความมืดกำลังสว่างกว่าเสียง ฉันไม่ได้กลัวมืดแล้ว ฉันกลัวเงียบที่มีเสียง ฉันเริ่มเห็นภาพในหัว ภาพของตัวเองกำลังยืนอยู่ที่นี่เหมือนเดิม แต่หลายครั้ง หลายเวอร์ชั่น ไม่เหมือนกัน แต่ถูกบันทึกไว้ในคืนเดียว เหมือนนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฉันยืนจุดนี้ และไม่ใช่ครั้งสุดท้าย แล้วเสียงนั้น มันยื่นมือ ถึง ถึงภาพในหัวฉัน แล้วดึง ดึงภาพของฉันออกมาช้าๆเหมือนฟิล์ม เอียง ยาว ผิดสัดส่วน กลายเป็นเงาเสียงอีกหนึ่งชุด แล้วเงานั้นเริ่มเดินออกจากหัวฉัน สู่ถนนจริง ก้าวที่ไม่ต้องใช้พื้น ก้าวที่ใช้ ฉัน เป็นจังหวะเริ่มต้น ฉันได้ยิน ชีวิตอีกหนึ่งเสียง เสียงที่ไม่ใช่ของฉันแล้ว แต่เกิดจากฉัน คืนยังคงเงียบ เมืองยังคงนิ่ง ลมยังคงไม่พัดผ่านต้นไม้ ดวงไฟยังคงกระพริบเหมือนหัวใจคนใกล้หยุดสติ พื้นยังคงเย็นพอให้สับสนสัมผัส แต่ตอนนี้ไม่มีฉันยืนอยู่ตรงนั้นแล้ว มีเพียงจังหวะที่เคยเป็นของฉัน ถูกก้าวต่อ โดยเสียงสะท้อนจากคืนเงียบ ที่รับรู้ว่าฉันเคยอยู่ที่นี่ มันไม่ตามฉันแล้ว มันเดินต่อ แทนฉัน ในคืนที่ฉันไม่ได้ใช้คำว่าฝันร้าย แต่ฝันร้ายใช้คำว่าฉัน ได้เลย นี่คือตอนจบ episode สุดท้ายแบบสวยงามกลมกล่อมและจบอย่างสง่างามเป็นภาษาไทยโดยไม่ใช้คำย่อหรือคำไม่เต็ม ฉันหลับตา นานเท่าที่ตัวเองกล้าหายใจ เสียงรอบตัวค่อยๆอ่อนลง เหมือนคลื่นที่ถอยกลับสู่ทะเล ความหนักในอากาศเริ่มบาง บางจนพอให้ฉันขยับไหล่ได้ช้า ไม้ยมก ฉันหายใจเข้า ลึก เต็มปอด เป็นครั้งแรกของคืน ลมพัดผ่านเส้นผม พัดอย่างอ่อนโยน เหมือนมันกลับมาเป็นลมเดิมที่ควรเป็น ไฟข้างทางเริ่มสว่างนิ่ง ไม่กระพริบ ไม่สั่นจังหวะ พื้นใต้เท้ายังคงเย็น แต่ไม่ต่อต้าน มันเพียงยืนอยู่เพื่อรองรับฉันอีกครั้ง ฉันมองกระเป๋าบนพื้น มันไม่สั่นแล้ว มันเงียบ อย่างเชื่องช้าและเป็นมิตร ฉันก้มลงเก็บมัน นิ้วสัมผัสโลหะซิป เย็น แต่จริง และมั่นคง เมื่อฉันลุกขึ้น ฉันเห็นเงาของตัวเองทอดยาวด้านหน้า เงาที่เดินตามกฎของแสง ไม่ใช่กฎของความกลัวแล้ว ฉันหันมองถนนอีกครั้ง ถนนยาว มืด แต่ไม่โหดร้าย มันเป็นเพียงคืนธรรมดาที่ลึก ไม่ใช่คืนที่ลึกจนกลืน ฉันไม่ได้ยินเสียงก้าวอีกหนึ่งคู่ ฉันได้ยินแค่ก้าวของฉัน ก้าวที่ไม่ถูกคัดลอก ก้าวที่ไม่ถูกกำหนด ก้าวที่เป็นของฉันเอง ฉันเริ่มเดินกลับ ทีละจังหวะ เหมือนกำลังประกาศคืนพื้นที่ให้ตัวเอง ความเงียบยังอยู่ แต่ตอนนี้มันไม่ได้มอง มันไม่ได้เรียก มันไม่ได้ฟังเพื่อกลืน มันฟังเพื่อจดจำ ฉันยิ้มให้ตัวเองเบาๆ รอยยิ้มที่ไม่มีเสียง แต่หนักแน่นกว่าความเงียบใด คืนไม่ได้ชนะ ฉันไม่ได้แพ้ เราเพียงเดินผ่านกัน เหมือนเสียงสะท้อนที่เกิดขึ้น เพื่อจะสอนฉันว่า ความเงียบ งดงามได้ เมื่อใจเราไม่หวาดกลัว เสียงสะท้อนจากคืนเงียบ ยังคงอยู่ คงอยู่ในมุมหนึ่งของโลก แต่ไม่ใช่ในตัวฉันอีกต่อไป ฉันเดินห่างมันออกมา โดยทิ้งเพียงไม่กี่อย่างไว้เบื้องหลัง ไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นความเข้าใจ และในท้ายที่สุด คืนยังคงเงียบ แต่ฉันไม่ใช่คนเดิมที่เคยฟังมันแบบสั่นกลัว ฉันเป็นคนที่เคยได้ยินมัน และยังคงเลือกจะเดินต่อไป ถ้าคุณต้องการผมสามารถทำให้เป็น ตอนเป็นเสียงเล่าเรื่องสำหรับใส่ในวิดีโอได้ทันทีหรือแบ่งเป็นพร้อมภาพปก เพียงพิมพ์มาเลยครับ